ริมฝั่งเอาแล้วครับท่านผู้ชม เพิ่งมาปุ๊บเอาเลยครับท่านผู้ชมริมฝั่งครับ เจอกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ครับ มาปุ๊บเอาเลยครับ นี่ครับ เยอะใหญ่เลยครับ ไปเข้าต่อครับ เอาละครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชม เอานี้ครับตัวแรกครับ ไหน ไปน้องคุณหรอวะเอาพักกัน โอเคครับเมื่อกี้ มาแล้วครับตัวแรก โอ้ ท่านผู้ชม สิ่งที่เราตามหาครับ สวัสดีครับนะสวัสดี ตอน8 โมงกว่าครับ ก็มาถึงเช้าเมื่อเช้านะครับตีเบ็ดไปไม้ที่2กินเลยครับ ไม้ลงขอดครับ ใครที่ว่าใหญ่กว่านี้ก็ไม่รู้นะแต่ผม บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคย ตกได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมตามหาครับ ท่านผู้ชม น่าจะ ก็ประมาณ 7-8 นะครับได้อยู่ นี่ครับ ท่านผู้ชม มาแล้วสิ่งที่ตามหา ของจริงครับของจริง ไม้ไตขอดไม้ลุงขอดครับผม โอเคครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับไม้ที่2กินเลย สิ่งที่ตามหาครับ จัด ครับสวัสดีครับนานาเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับอันนี้ เจอกับผมนะครับผม นานนท์ fishing channel นะครับวันนี้ผมพานานามาเยือนอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับวันนี้ผมมาล่าของใหญ่ครับทุกผู้ชม หลังจากที่ คลิปที่แล้วก็ไปหมายลุงแดงได้ยี่สกไป2ตัววันนี้มาหมายลุงขอดครับก็เป็นแพที่แกเพิ่ง ทำขึ้นมาครับแต่คงทำไว้ตกเองแล้วมั้งครับ แล้วก็มีโอกาส มาขอจะตกครับวันนี้ ก็ ตีเบ็ดไปไม้ที่2ได้ยี่สกไทยเบ็ดตัวหนึ่งครับ ก็ไซส์ประมาณ 7-8 โลครับ วันนี้ก็ กับขาดไม่ได้ครับคนนี้ครับน้าหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับย้อนแสงหน่อยนะครับ
<laughs> ครับ
ก็จะเจอกันช่วงเย็นนะครับวันนี้ช่วงนี้กำลังตีเบ็ดตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังเค้นใส่ปลาอยู่ครับท่านผู้ชม
อืม
นี่ครับดู สภาพแพนะครับ บรรยากาศแพนะครับวันนี้นิ่งอยู่ครับลมยังไม่มาครับ อากาศดีมากครับท่านผู้ชมไม่ครึ้มไม่อะไรนะครับ ที่เบ็ดก็ประมาณ10 คันนะ10 กว่าคัน เบียดกันนะครับ วันนี้ ไม้นี้เป็นไม้ปลาใหญ่นะครับท่านผู้ชมผมก็ ชอบตกติดใจกับปลาใหญ่ครับก็เลยมาลองดู กินทีนึงครับวันนี้ก็ได้ตัวแล้วครับ สิ่งที่ตามหายี่สกไทย ไซส์นี้ครับกำลังแจ๋วเลยครับท่านผู้ชม ก็ตามต่อครับมีเวลานี้ นี่ครับเดี๋ยวก็จะหาปลานิลครับ อันนี้ก็คนนี้เขาจะ หาปลานิล ไกลไปแล้วท่าน ครับ นี่ก็ประมาณ8 โมงกว่าๆครับท่านผู้ชม ตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับก็กับขอบคุณนาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพราะ การทำคลิปก็ได้นานๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์คอยอะไร ก็จะได้มีกำลังใจนะครับท่านผู้ชม โอเคครับตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เวลาบ่าย 2 โมงกว่าครับไม้เต็งก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่า <coughs> ลมแรงครับช่วงบ่ายเนี่ยลมแรงตลอดไม้เต็ง เสียหน่อยครับ เอก็มาเยือน ไม้เพลุงคอร์ดครับถ้า ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไปให้ครับ เป็นแพแกแพใหม่แกครับเพิ่งทำ สงสัยจะทำไม่ตกเองครับวันนี้ก็ มีโอกาสครับมาเยี่ยมเยือน วันนี้ลมมาช้าหน่อยครับวันนี้มาบ่าย 2แล้วลม สภาพบรรยากาศอัดแพนะครับท่านผู้ชม ลมก็เริ่มมาแล้วครับ ไม้เต็งขึ้นชื่อแล้วครับท่านผู้ชมเรื่องลม
แถวนี้ว่า ของใหญ่ต้องลงแพ
ก็ใครที่ ชื่นชอบตกปลาใหญ่นะครับไม้เต็งผมแนะนำเลยครับแพนี้ ปลากินไม่บ่อยนะครับแต่ว่าคือวันหนึ่งอ่ะมันจะกินประมาณครั้งสองครั้ง ช่วงนี้นะแต่ว่าไซส์นี่ก็จะประมาณ 2-3 โลขึ้นนะครับคิดว่านะ <laughs> ก็แล้วแต่จังหวะใครจังหวะมันครับท่านผู้ชมผมก็มาเฝ้าว่า ผมเคยมาครั้งหนึ่งอ่ะมันกิน แล้วมันหลุดไปครับ ก็คิดว่าน่าจะไซส์ใหญ่ แล้วก็ผมก็เลยมาซ้ำครับ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ มาตกปลา ไม้ ลุงคอร์ดครับแพแกนี่ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะเก็บ ตีไม้และไม้สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับ เพราะบรรยากาศมันลมเริ่มแรงแล้วครับ ก็ กับคุณนานะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกำลังใจนะครับ ก็มีไม้ใหม่ไม้ไหนเด็ดแล้วผมจะแนะนำ ติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับผม ก็โอเคครับนี่ครับเชิญหน่อยครับ
เลยครับมานี่ติด
โอ้บ่แห้งว่ะลม เศร้าเลย ไม่ใช่กันไหม